ขี่ม้า
ตัวคล้ายๆคล้ายๆม้านิลมังกรนะครับ
อ่า
อ๋อม้านิลมังกร
ของจีนมันที่ที่ลิน
เออ
ที่ลิน
ไม่ใช่หงส์นะหงส์หงส์อ่อน
หงส์อ่อนอ่ะทำไมอ่ะหงส์ตีกากเหรอ
หงส์อ่อนผมไม่ชอบ ผมไม่ชอบลิเวอร์
ทำไมอ่ะ
ผมเกลียดลิเวอร์
เอายา
แต่ผมเกลียดอาร์เซนอลมากกว่า
อ่าแล้ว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  แล้วแมนยูอ่ะ
แมนยูผมไม่ชอบ
แล้วชอบอะไร
ชอบสเปอร์ครับ
โอ้ไปสเปอร์สเปอร์แฟนสเปอร์น้อยอ่ะ
น้อยพี่ผมเชียร์ตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้ว
สเปอร์เนาะ
อ่า
อ๋อ
ไม่ใช่เพิ่งเชียร์นะเชียร์ยี่สิบปีแล้วพี่ ตอนนี้กำลังหารอยสักอยู่
ฮะ
กำลังหารอยสัก รอยสักรูปสเปอร์ถ้าสเปอร์ได้แชมป์นะ ยูโรป้าผมสักแน่
เหรอ
ครับ
สักเลยเหรอสักรูปตะเปอเลยเหรอ
ฮะ ฮะ
เหงื่อแห้งแล้วเห็นไหม
เหนื่อยแล้ว
เฮ้ยนี่รอรอเหยื่ออยู่นู่น
ใครอ่ะ
เหยื่อนั่นไงเหยื่อเต้นกับเหยื่อแค่
อ๋อยาแล้วคู่ใครอ่ะ
ผมกู้พิเทพ
อ๋อยาอยากเจออ่ะ
โอเค
อะไรอ่ะ
ลุยอินไม่วิ่งอย่าเจอเลยไม่พร้อมเดี๋ยวหาว่าแพ้รังแกอีก
อะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรแพ้พี่เทพเออพี่เทพเล่นดีแพ้พี่เทพบ้างก็
ออก
วิ่งไงเราวิ่งไงอ่ะ
เขายิงลูกเตี้ยจัง
อ่าแต่แต่มันไม่ผิดกติกา ตามใดที่มันไม่สูงเกิน
เออร้อยสิบห้า
ครับผมครับ
แต่ที่
เอากล้องเอากล้องยิ้มเลยยิ้มเลยจับ
เซิร์ฟก็ระดับโลกไอ้ที่มันไม่รู้ตัว
ว้า
ว้า
ร้ายอ่ะเล่นลูกนี้เลยอ่ะ หยอกก็หลังไป เนี่ยเรา ทักมาทางเฟซแล้ว บ้ามากเลยไม่ไม่มาที่นี้กับเพื่อน
ใครใคร
เด็กเด็กเทคโนโลยี
ทักมาทางเฟซมาขอเล่นเหรอ
อืม ว่าตีไม่ดีเลยว่าแล้วเล็กมากมาก็ไม่ค่อยว่านะ
มึงพร้อมก็มาเลยจบ
นะ
พร้อมยัง
น้องก็มา
ไปคุยไป ออก ออกไอ้สัตว์ออกมึงซื้อแล้ว
อาจารย์บอกว่าตีทันตีหมด
เลยเลยครับ โอ
อื้
ย
ม ยืนดูเลย อืม อืม อ่า อ่า
พี่เทพมันตบใจแต่ผู้หญิงไงนะ
โอ้โหเสียงดังเลยพี่เต้ โอ้ยเดี๋ยว
ไอ้เจ้า โอ้โห สายไหมไม่ธรรมดา โอ้ยโอ้ยมาขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้อะ
เกมนี้หนักอยู่ครับ
โอ้โห เดี๋ยวเมื่อกี้